สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ เป็นวิธีการกู้บัญชี Facebook นะครับด้วยอีเมลนะครับที่เราได้ ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ ใครที่ลืมรหัสผ่านนะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการกู้ Facebook จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook แล้วนะครับ ก็ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าค้นหาบัญชีของคุณนะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าแรกนะครับ โดยในหน้าแรกก็จะเป็นในส่วนของ ใช้ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ในการค้นหานะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้นะครับ เราให้เราไปเลือกตรงข้างล่างนะครับ ที่เขียนว่าค้นหาด้วยอีเมลของคุณแทน หลังจากนั้น ก็จะมาในหน้าค้นหาด้วยอีเมลกันนะครับ ก็ให้ทำการป้อนอีเมลออก ป้อนอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ หลังจากที่ป้อนอีเมลแล้วก็ให้ทำการเลือกค้นหาบัญชีของคุณกันนะครับ ก็หลังจากนั้น ก็จะเป็นการวิธีการเข้าสู่ระบบกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกในส่วนของรับรหัส ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกส่วนของรับรหัสกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ในหน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็นวิธีการเข้าสู่ระบบนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ เมื่อเราเลือกวิธีการเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าดำเนินการต่อนะครับ ก็จะเป็นแท็บตามที่ลูกศรชี้ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันลดครับ เมื่อคลิกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็จะมาในหน้านี้นะครับ หลังจากอยู่ในหน้านี้แล้วก็ให้ทำการ ตั้งรหัสผ่านเข้า Facebook อันใหม่กันนะครับ เมื่อเราตั้งแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปที่ดำเนินการต่อได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ เพื่อที่จะให้เราจำในส่วนของรหัสผ่านกันนะครับ เมื่อเราจำในส่วนของรหัสผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้ทำการคลิกตกลงใน Pop up กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกตกลงกันใน Pop up เสร็จเรียบร้อยครับ ระบบนะครับก็จะ ให้เราเข้ามายังสู่ในหน้าของ Facebook ของเรากันนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงในส่วนของ Facebook กันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการกู้ Facebook ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปวิธีการกู้บัญชี Facebook นะครับ ด้วยอีเมลนะครับ ที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ